มาดูกันครับ วันนี้ลูกค้ามาจากระยอง นัดเข้ามาทำจานเบรกผ้าเบรกของ Brembo ทั้งคันนะครับ วันนี้ก็เป็น X1 F48 ไมล์แสนกว่า อันนี้ลูกค้าก็ตัดสินใจเปลี่ยนทั้งจานเบรกหน้าหลัง แล้วก็ผ้าเบรก Brembo เกรดเซรามิกครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เรามาลองรถกันนะครับกับ X1 F48 ที่เปลี่ยนจานเบรกไปทั้งชุดก็เบรกตื้นนะครับ ไม่มีเสียงนะครับ หวังว่าลูกค้าเอาไปใช้ยาวๆ ขอบคุณครับ